สถานการณ์คือ ลูกอยู่ริมขอบบังเกอร์โอเคต้องการคำแนะนำให้กับแฟนๆรายการว่าเขาเจอสภาพนี้เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งโอเคลูกอยู่ในทรายแน่นอนเราต้องปฏิบัติตาม ระเบียบของเขตอุปสรรค
ก็คือห้ามจรดไม้โดนทราย
จดไม้ไม่ได้ซ้อมไม่ได้นะ
อันนี้ดูลายค่อนข้างดีนะคะ
ลายค่อนข้างดีในสถานะที่ลูกลอยอยู่ในทราย
แต่ แต่ติดขอบไปนิดนึงแล้วเท่าที่ดูนี่พื้นที่ที่ยืนคงจะต้องยืน เท้าหนึ่งอยู่บนหญ้าเท้าหนึ่งอยู่ในทราย
ใช่ประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยปัญหาคือ น่าจะต้องยืนประมาณอย่างนี้ เท้าหนึ่งอยู่ต่ำจัดเท้าหนึ่งน่าจะต้องอยู่สูงจัดแหละ
ค่ะ
แล้วพอโดนลูกแล้วเนี่ยเหล็กก็คงติดขอบนี้ มันคงไม่ติดเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นโจทย์นี้ นักกอล์ฟเห็นปั๊บ รู้โจทย์ คำตอบคือทำยังไงถึงจะดีที่สุดลูกนี้
โอเคแน่นอนเมื่อกี้พี่เจลงไปยืนหนุ่ยก็เห็นแล้วค่ะว่าเท้าหนึ่งอยู่ ในทรายเท้าหนึ่งอยู่นอกทรายเพราะฉะนั้นเราจะยืนเอียง ขึ้นแบบนี้แล้วก็ คือถ้าเราไม่ได้ปรับน้ำหนักอะไรเราน้ำหนักส่วนมากจะอยู่ที่เท้าขวา
โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ซึ่งเวลาตีลูกในทรายเนี่ย น้ำหนักอยู่เท้าขวา แล้วงัดเอาอย่างเงี้ยคือไม่น่าจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่
เตรียมตัวตายใช่ไหม
<laughs> เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่น้ำหนักเข้าไปที่เท้า พยายามมากขึ้นนิดนึงใส่เข้าไปทางเท้าซ้ายเข้าไปในเนิน
โน้มตัวเข้าหาเนิน
โน้มตัวเข้าหาเนินใช่แต่ยังคงรักษามุมของ
โอเค
ลำตัวด้านบน
ประเด็นสำคัญเพราะคำว่าโน้มเข้าหาในที่นี้เราหมายถึงทิ้งน้ำหนักเข้าขาซ้าย
ใช่
แต่ไม่ใช่ก้มตัวมาหรือท่อนบนไม่
ไม่อย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณผู้ชม set up ในท่านี้เนี่ยแน่นอนความรู้สึกคิดว่ามันจะตีลูกขึ้นได้ยังไงเพราะนั้นคุณผู้ชมตอน กลับมาตีอาจจะต้องหงายหลังกลับมาซึ่งก็ไม่ดีอีกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลา
โอเค
set up ให้โน้มน้ำหนักเข้าหาเนินแต่รักษาแนวของ ลำตัวด้านบน
ก่อนตีจริงบอกด้วยนะจะได้หลบ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
ขี้เกียจไปหาหมอฟัน
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะสังเกตว่าอุ๋ยจะย่อขาหน้าค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ระหว่างที่ตีทั้งช็อตเนี่ยจะต้องรักษามุมนี้ไว้ให้ได้รักษาน้ำหนักไว้ให้เหมือนเดิมให้ได้
นี่พี่จะสังเกตว่าในทำท่าแบบนี้ครับ เวลาอุ๋ยทำท่าที่บอกเนี่ยคือย่อข้างนี้เยอะเป็นพิเศษเนี่ย มันเหมือนมันเป็นการบังคับให้สะโพกซ้ายกับสะโพกขวาของอุ๋ยเนี่ยมันเท่ากัน
เท่ากัน ใช่
เพราะถ้าอุ๋ยไม่ทำอย่างนั้นไหนลองยืนสูงขึ้นมานิดนึงมันจะชัดเลยว่าสะโพกมันจะเอียงตามไหล่
ค่ะ
ใช่ไหม โอเคเอามาใหม่เพราะฉะนั้นสะโพกมันจะดูเท่า แต่ไหล่เนี่ยมันจะยังดูว่าซีกซ้ายสูงกว่าเพราะแกนเราเอียงไป
ขอบอกว่าท่านี้ออกกำลังขามากนะคะถ้า
ให้ยืนนานๆมันจะสั่นไหม
<laughs> เหมือนอยู่ในท่าสควอตตลอดเวลา
โอเคแต่เป็นสิ่งที่ต้องทำ
ใช่ในทรายนี่ต้องใช้กำลังขาค่อนข้างสูงนะคะเพราะนั้น ตำแหน่ง ยืนทางด้านซ้ายเนี่ยสำคัญมากนะคะและอีกอย่างหนึ่งเราต้องพยายามรักษาเมื่อกี้ที่บอกว่า spine ใช่ไหมคะ ให้อยู่แนวนี้ตลอดเวลาก็ให้คิดถึงกระดุมที่หน้าอกเรานี่แหละ ให้มันอยู่ตรงตำแหน่งที่ไม้จะลงพอดีแล้วก็ระหว่างวงสวิงเนี่ยก็ไม่อยากให้มันขยับเขยื้อนไปไหน
โอเค โอเคอยู่นิ่งๆอยู่กับที่
อยู่นิ่งๆถูกต้อง
โจทย์สุดท้ายอีกอันหนึ่งและไอ้เรื่องไม้ติดขอบหน้าเนี่ยทำไง
โอเคเราไม่ต้องพยายามสวิง งัดให้มันขึ้นนะคะ
ไม่ต้องหลบ
ตีให้แรงหน่อยแล้วอัดเข้าไปในเนินเลย
คือยอมรับสภาพว่าไม้จะฝังเข้าไปเลย
ใช่ไม่ต้องห่วงเราตีด้วยความแรงเนี่ยทรายมันจะต้องผลักลูกออกมาแน่นอน
โอกาสบาดเจ็บมีไหม
คง
ข้อมือ
ไม่อะเพราะทรายมันก็ไม่ได้เป็นของแข็ง
แต่คือตอนจบนี่ไม่แปลกถ้าไม้จะติดอยู่ตรงนั้น
ไม่เป็นไรค่ะอย่าพยายามงัดละกันถ้างัดเดี๋ยวจะโดนลูกไม่ดี
โอเค
โดนทรายไม่ดี โอเค
โอ้งามแต้แต้
เดี๋ยวเมื่อกี้ต้อง slow motion ให้คุณผู้ชมดูไหมเนี่ย
รีรันประมาณ50 รอบเลยสวยมากค่ะ <laughs> โอ้โหกลัวไม่สวยดูที่คนเรา ลองดูนะครับปรับสภาพให้มันเข้ากับพื้นที่แต่อย่างที่ปู่บอกเมื่อกี้นี้ผมชอบประเด็นนี้มากว่าสะโพกจริงๆแล้วเนี่ยพยายามให้มันเท่าเพราะว่าบ่อยครั้งแล้วง่ายมากอ๋อโปเขาบอกให้เอียงตาม เอียงหมดเลยมันก็เอียงอย่างนี้เวลาเอียงอย่างนี้มันเข้า
แต่ใส่น้ำหนักเข้ามาที่ขา
พอเข้าทางนี้ปุ๊บมันจะเป็น
แล้วรักษามุมนี้ให้ได้โอเคพี่เจยืนตรงนี้ไปอีก2 ชั่วโมงเดี๋ยวกลับมานะคะ
เอาคืนไม่เคยที่ไม่เอาคืนเลยนะ
ลองดูนะคะ